สวัสดีค่ะ คุณนายแม่มาถึงบ้านเราแล้วนะคะ โอ้ยข่อยละตกใจเมิดว่าน้ำท่วมบ้านข่อยมาเบิ่งดูพี่น้อง
ท่วมจริงๆ
ท่วมอยู่ท่วม
ว่ามันท่วมน้ำ
ท่วมอยู่ท่วมหน้าบ้านนี่เด้ อยู่ใต้ดากปูนี่เด้
ทำอะไรนะ
เออ ใต้ดากปูนี่นะ ตอนนี้เราจะไปดูทางนี้ค่ะ
เดินไม่ได้
เดินไปเก็บอันผักติ้วเลยค่ะ
เดินไม่ได้ละจ้า
ไปเลยจ้าไปเก็บผักติ้วกันเลยค่ะ มาค่ะมา อ๋อมันท่วมขึ้นมา
หารองเท้าแตะมา
ฮะ
หารองเท้า
นี่นี่นี่อยู่นี่มันโนนอยู่ มาได้อยู่นะจ๊ะ แล้วก็เจ็บมะละกอด้วยนะคะ น้ำท่วมหน้าบ้านข่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว น้ำท่วมหน้าบ้าน เก็บบักหุ่งไปต่ำกันเด้อ <laughs> แม่มึงท่วมหอดบักพริกบักพาย เก็บบักหุ่งไปต่ำกันเด้อขอเนี่ยเด้อนั่น ขอหน่วยหนึ่ง นี่พี่น้องเอ้ย ปูยา น้ำท่วมน้ำท่วมดัง โอ้ตายแล้วจะเดินไปตรงไหนเนี่ยมันมาคั่นไว้หมดแล้วนี่ ตายแล้วตายแล้ว มาพี่น้องมา เละเป็ดเป็ดเลย <laughs> ปักหุ่งกับโคนเหมือนเหรอ ผักบุ้งก็งามแหง ยอดผักติ้วกับโป่งน้ำบ่ท่านพี่น้องเอ้ย โป่งน้ำข้นบ่ท่านแหม มีอยู่แต่
โอ้ยยอดเขาเด็ดจนเหียนหมดแล้ว
ขนาดฝนนั่นน้ำท่วมปานนี้ยังลงมาเก็บอยู่บ่
เออ เจ้าว่า
โอ้ เมืองบักฮุงดูลมมาเรียบเลยเปเปดพุ่นน่ะ เก็บเอาอยู่ต้นนั่นหน่วยหนึ่ง
ขนาดฝนตกขนาดนี้ก็ยังลุยมาเก็บ น้ำท่วมเบิ่งแหน่
เนาะ เออเงืดอยู่
คงบ่ทันเลย
อืม
อืมเจ้าว่า
เงืดคักเนาะ
โอ้ยต้นนั้นล้ม
เฮาก็นึกว่าแม่นสิอัน
โอ้ยผักบุ้งดูผักบุ้งมีแต่ยอดใหญ่ๆผักบุ้งคน
บ่มีคนมาเก็บ ปาด บักฮุงล่ม ล่มเปล่มเปดแล้วพี่น้องบักฮุง ขอแน่เด้อคนเก็บนำกับว่าท่านเอาไปใส่แกงเห็ดละโงก พี่น้องเอ้ยผักติ้วผักติ้ว มันแต่มาฮอดเด้พี่น้องค่ะ มันแต่มาฮอดบ้าน <laughs> เก็บยอดผักติ้วไปใส่แกงเห็ดละโงก แกงเห็ดละโงก โอ้ย ขนาดว่าฝนตกน้ำท่วมปานนี้ก็ยังมีคนมาเก็บอยู่ว่าบ่มียอด
น้ำท่วม เออไม่มียอดเลย
ป๊าดเป็นตาซังอีหลี
ไอเราก็กะว่ากลับมาจะกินคัก
อืมไม่ได้เลย
ๆไม่ได้กินเลย หมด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 เท่านั้น
เลี้ยงคนเบิดคุ้มติ
เออ หมู่สิบสี่นี่มีต้นเดียวนี่
ผักติ้ว สองต้น
บ่
ต้นเดียวจังไดสองต้น
อ่ะใส่มา
สองต้น เฮ้ย
เออเอามาปลูกไว้หลายๆได้ไหมหนุนมองปลูกออกจากนี่ เยอะแยะที่ปลูกไหม ทำไมไม่ปลูกกันล่ะ
ไปซื้อมาสองต้น
อืม
พอได้เก็บกิน เลี้ยงคนเบิดหมู่สิบสี่ คันอันใดอยู่เฮียนแม่สุภาพนี่เป็นของฟรีเบิดพี่น้อง
คันอยู่เฮียนคนอื่นบ่ได้เด้
อยู่เฮียนผู้อื่นไปอยู่ไปเอานำเขาบ่ได้เด้
เขาเก็บเงินเลยเด้
โอ้ยเงืดหลาย โพดโพบักโมบักแตง
โอ้ย
บักฮุง มันสิบ่เน่าซะบ่บักฮุงนี่ หือ ไปเก็บเอาแม่ลูกบักฮุง โอ้ยเก็บในน้ำอย่าไปเก็บถ่อบักผักบุ้งอะนะ
ทำไม
มันเป็นตะขี้เดียด เก็บยอดแคนี่หมากแคนี่ดอกแคดีกว่า
ไงนะ
นั่น ไม่เอาหรอกอันนั้นน่ะ พูดอะบักฮุงเซ่แล้วบักฮุงมันสิล่มหมดล่ะ
ดอกแคมันก็อยู่ไกลมันอยู่ในป่า
นี่ก็กรองเอาตี
มันมีน้ำ
กรองเอาตี
ไม่ได้หรอก
เนี่ยงานนี่ได้อยู่นี่ ทำสิลวก โอ้ยเนาะพี่น้องเบิ่งดู น้ำขึ้นมาบักหลายเลย โพดโพบักโม่บักแตงอีหลี
น้ำท่วมบ้านแพงแล้ว
อืม
ผักกระถินอร่อยเด็ดจนอืม
กินกับตำบักหุ่ง
ลอยกระเด็ดจำเนี่ยตอนนั้น
มันก็มาเฮ็ดอีหยังหมู่เฮ็ดออกมาแล้วก็ฮูบบัดนี้ หาหม้องสิย่างก็บ่มีแต่ปานนั้นคนก็ยังย่างมาอยู่
เออ ขนาดทำกันไว้แท้ๆขนาดทำกันเอาไว้แท้คนก็ยังเดินมา
อือ เออคนก็ยังย่างมาเก็บอยู่ ขึ้นมาฮอดที่ใด ผักเกษตรปลูกไว้พี่น้อง เทิงบักแข้งบักเคิง บักแข้งบักเคิงน้ำท่วมหมดเลย น้ำท่วมหมดเลยจ้ะ ไปแล้ว
ตั้งได้แล้วยายลำพันธ์ได้ตั้งเป็นสิบสิบคลิปวันนี้ตอนน้ำท่วมวะ
เอาอีกไหมเอาบักหุ่งนั่นน่ะนะหน่วยยาวๆนั่น
ไหนหน่วยยัง
นั่น เหลือหน่วยเหลือหน่วย
ไม่เอาหน่วยนี้เดียว มันแก่เนี่ย
ใส่
นี่ อันนี้ดีกว่า
หน่วยน้อย
ไม่น้อยหรอกมันแก่
บ่นี่หน่วยนี่ยาวๆพุ่นน่ะไปเอาหน่วยยาวๆพุ่นน่ะ
มันใหญ่นะเหรอ
เออไปจับเอา
จะกินหมดเหรอ
เอามาเอาไปไว้ตำ
เอาไว้ จะตำแล้วค่อยมาเอาดีกว่ามันสด
ไปโลด ขอหน่อย
ขอหน่อยเด้อ ขอหน่อยเด้อมะละกอจ๋า
กรอบนะ กรอบดีนะ ท่วมเมื่อแล้วพี่น้องท่วมเมื่อแล้วเลยเป็นดงสร้างดงเสือ หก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  โอ้ย บักฮุงสามต้นสี่ต้นกับโคน โคนย้อนหยังน้ำท่วม แม่มึง ท่วมแล้วท่วมแล้ว ท่วมหน้าบ้าน โอ้พ่อใหญ่ ล้างความสะอาดดีเนาะ ทำความสะอาดดีเนาะ ดูสิคะ <laughs> ไต่ดากปูท่วมหมดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้หน้าบ้านหม้องโอนลนซ่าเด้นี่ โอนลนซ่าบ้านแม่สุภาพ <laughs> โอ้ยเนาะ อันมันจักเอามาเฮ็ดเฮ็ดเพื่ออิหยังเนาะ
อ่าทำเรือ
เฮ็ดซากเฮ็ดอั่น
เป็น
จั่งซี้ก็เฮ็ด
ทำเรือ
โอ้ย ทำมีประโยชน์อะไร
อืมของคนว่างไปอยู่ มาแต่เอิง
ฮะ
มาแต่หึงมาแต่หึง
สวัสดีค่ะ
จ้า
ไปหยัง
มันขี่รถไปเบิ่งปลาที่ว่า
ค่ะ โอ้ย คันโอภาสขี่ได้ก็สิขี่โอภาสไปเบิ่ง ไป ไปอั่น เบิ่งเพิ่นตึกปลาเนาะ โอภาสข้อยก็ขี่บ่ได้มันบ่มีผู้เอาลง เอา ไม่มีคนเอาลงน่ะ
น้ำท่วมนี่ไงแม่มันท่อแม่ตันเนี่ย มันไม่ลง
มันก็ยึงขึ้นมาตั่วเนาะ
มันเหยิงขึ้นมาแล้วเห็นไหม
มันก็ยึงขึ้นมาสิ อืม
มันไม่มีที่ไป
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องค่ะ หัวแต่มาฮอดบ้าน บัดนี้ก็แซ่อันนี้มาเข้าไว้สิแกงเห็ดละโงก จักหน่อยทำความสะอาดบ้านนิดนึง โอ้ย โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำจั่งเบิ่งกันว่าเราสิได้หยังกิน โอ้ย เมื่อย น้ำโพดโพให้เนาะ เอาเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโรงนำช่องครัวลั่าเพลิน เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ว่าคุณแม่สิมีหยังเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง เอาโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะเอามาโหลดเถาะเอามาโหลดเถาะบ๊ายบาย